เก้า พยากรณ์ เป็นช่องที่เน้นการพยากรณ์และการทำนาย เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ถ้าหากรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ รบกวนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการพยากรณ์และการทำนายในครั้งต่อๆไป ในโอกาสต่อๆไป สำหรับชาวราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในปีนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากดีเป็นร้าย จากร้ายเป็นดี เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิม สถานะ สภาวะ สภาพแวดล้อมเดิมๆ เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่เป็นอยู่ เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่ทำอยู่ ดังนั้นนะครับ จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ทำใจ ยอมรับและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับจะเป็นปีที่ต้องแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ต้องบริหารจัดการ แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มากมายที่ถาโถมเข้ามา ต้องใช้ความรู้ความสามารถ สติปัญญา ใช้ความอดทนอดกลั้น ต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันสิ่งต่างๆ ต้องพบเจอกับความเหน็ดเหนื่อย ความยากลำบาก สิ่งที่หวัง สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ทำ จะต้องแลกมาด้วยน้ำตาและความเหน็ดเหนื่อย จะไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายที่สำคัญจะต้องระมัดระวัง จะมีโอกาสผิดพลาด สูญเสียเสียหาย การคิด การตัดสินใจ การทำในสิ่งใด จะมีความเสี่ยงอยู่เสมอ และมีโอกาสถูกทรยศหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง ถูกโกง ถูกฉ้อโกง เจอกับผู้คนที่เอารัดเอาเปรียบ ที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม ขอให้อดทน อดกลั้น ใช้สติ อย่าประมาทจะตัดสินใจจะทำในสิ่งใด ต้องคิดทบทวน ไตร่ตรอง พิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ ที่ร้ายแรงก็จะเบาบางลง ที่เบาบางอยู่แล้ว ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา เกิดอุปสรรคขึ้นได้สำหรับในด้านการงาน ในปีนี้นะครับ สำหรับคนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำ จะเป็นปีที่ต้องแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ต้องใช้ความรู้ความสามารถในการจัดการ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และที่สำคัญนะครับ ปัญหาอุปสรรคที่พบเจอนั้น จะไม่สามารถแก้ไขได้โดยง่าย จะต้องใช้เวลาเป็นอย่างมาก มีกระบวนการ มีขั้นตอนต่างๆที่ซับซ้อน จะมีเหตุมีปัจจัย ทำให้สิ่งต่างๆล่าช้า สะดุดติดขัด ไม่มีความคืบหน้า ไม่มีความก้าวหน้าดังนั้นการหางาน การสมัครงาน สัมภาษณ์งาน จะต้องใช้เวลาในการรอคอยเป็นอย่างมาก แนะนำนะครับ ถ้าอยากได้งาน อยากหางาน อยากทำงานจริงๆ ควรที่จะเลือกหน่วยงานองค์กร ที่จะหางาน ที่จะสมัครงาน สัมภาษณ์งาน ซึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีพรรค มีพวก มีเพื่อนฝูง ทำงานอยู่ก่อนแล้ว ถ้ามีเส้นสาย ก็ควรใช้เส้นสายนะครับ ใช้ความสนิทชิดเชื้อ ความรู้จักให้เกิดประโยชน์ อย่ามัวแต่นั่งถือทิฐิ ถืออุดมการณ์ ซึ่งกินไม่ได้นะครับการคิดการพิจารณา การตัดสินใจในช่วงนี้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เกี่ยวข้องกับงาน ไม่ควรคิดเองเออเอง ควรที่จะขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือ ขอการสนับสนุนเกื้อกูล จากผู้อื่น จากบุคคลโดยรอบ จากผู้หลักผู้ใหญ่ พรรคพวกเพื่อนฝูง ก็จะทำให้สิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆ การตัดสินใจต่างๆ ราบรื่นเรียบร้อย มีโอกาสสำเร็จสมหวังมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำในปีนี้จะเป็นปีที่มีความสุขสมหวัง สิ่งต่างๆ การคิด การตัดสินใจ การทำในสิ่งใด จะราบรื่นเรียบร้อย หากมีปัญหาอุปสรรค ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ไม่มีอะไรที่ร้ายแรง ไม่มีอะไรให้ต้องวิตกกังวล ที่สำคัญจะมีโอกาสใหม่ๆ ได้พบ ได้เจอ ได้ทำในสิ่งใหม่ ได้เริ่มต้นแผนการโครงการใหม่ๆใครที่ต้องการจะเปลี่ยนงานในปีนี้ก็สามารถทำได้นะครับ และจะเป็นโอกาสที่ดี มีโอกาสได้เริ่มต้นในการทำงานที่ดี ส่วนคนที่ยังมีความมั่นคงในการทำงานที่เดิม ก็จะมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสที่จะได้พบกับความสำเร็จนะครับ สำหรับคนที่ประกอบธุรกิจกิจการ คนที่ทำอาชีพอิสระในปีนี้นะครับ สิ่งต่างๆ แผนการ โครงการต่างๆ จะมีความคืบหน้า มีความก้าวหน้า จะเหลือขั้นตอน จะเหลือกระบวนการต่างๆ อีกเล็กน้อย ก็จะพบกับความสำเร็จ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ตามที่คาดหวัง ดังนั้นไม่ควรรีบร้อนรีบเร่งจนเกินไป ใช้ความทุ่มเท ความพยายาม ทำตามขั้นตามตอนที่ถูกต้องเหมาะสม ก็เพียงพอนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วจะมีโอกาสได้พบกับความสำเร็จ สมหวังสมปรารถนา ได้รับชัยชนะ ได้รับผลลัพธ์ตามที่ต้องการ นอกจากนี้นะครับ ในการต่อสู้ในการแข่งขันทางธุรกิจ ก็จะเป็นปีที่ได้รับชัยชนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จเหนือคู่แข่ง ขอแค่อย่าประมาท ใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ ทุ่มเท พยายามให้เต็มที่ ให้สุดความสามารถก็พอ ด้านการเงิน ในปีนี้ คนที่มีสภาวะทางการเงินปกติ จะต้องระมัดระวังนะครับ สถานะทางการเงิน มีโอกาสพลิกผัน ผกผัน มีโอกาสได้พบกับความสูญเสียเสียหายอย่างร้ายแรงการคิด การตัดสินใจ การทำในสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับการเงิน จะอยู่ในความเสี่ยง มีโอกาสผิดพลาดได้โดยง่าย จะมีเหตุมีปัจจัย นำพาให้พบกับการสะดุดติดขัด ขัดสน ทางด้านการเงินได้ ที่สำคัญนะครับ จะมีเหตุมีปัจจัยให้ใช้จ่าย ต้องไป support ไปช่วยเหลือ ไปเกื้อกูล ให้ใช้เงิน ไปกับบุคคลโดยรอบตัวรอบกาย ใจดีได้ เมตตาได้ เห็นอกเห็นใจได้ แต่จะต้องอยู่บนความเหมาะสม อยู่บนความพอดี พอเหมาะ พอควร ต้องคำนึงถึงศักยภาพ และความสามารถของตนเองด้วยสำหรับคนที่ต้องการกู้ยืมเงิน ต้องการกู้หนี้ยืมสิน ในปีนี้นะครับ จะเป็นปีที่ดี มีโอกาสที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จโดยเฉพาะถ้าเป็นการกู้ยืมเงินเพื่อการลงทุน ใช้เงินสร้างเงินต่อเงิน กู้ยืมเงินเพื่อใช้ในการสร้างอาชีพ หารายได้เพิ่มรายรับ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสเติบโต มีโอกาสได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนที่ดี สำหรับคนที่มีเงินแล้วต้องการลงทุนใช้เงินต่อเงินสร้างเงินในปีนี้จะประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนผลประโยชน์ตามที่ต้องการเป็นเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นแต่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้สติปัญญาทักษะประสบการณ์เป็นอย่างมากใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะในการคิดในการพิจารณาในการตัดสินใจรวมไปถึงในการลงทุนต่างๆจะต้องใจเย็นอย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่งศึกษาสิ่งต่างๆข้อมูลต่างๆให้ดีให้ถ่องแท้เสียก่อนแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับในด้านความรักคนที่ยังโสดคนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักถ้าอยากมีคู่รักคนรักคนคบหาศึกษาดูใจในปีนี้ก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกกังวลปล่อยตัวปล่อยใจทำตัวให้เป็นธรรมชาติไม่ต้องดิ้นรนเพราะว่าจะมีโอกาสได้พบได้เจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีโดยเฉพาะกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเด็กกว่าแต่แนะนำนะครับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นขอให้ศึกษาเรียนรู้กันให้ดีใช้เวลากันให้นานในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันในการเรียนรู้อุปนิสัยใจคออย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่งซึ่งความสัมพันธ์จะยาวนานจะมั่นคงแค่ไหนนั้นจะต้องดูกันอีกทีนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักคนคบหาศึกษาดูใจคนพูดคนคุยในปีนี้จะเป็นปีที่มีเหตุให้ต้องเดินทางถ้าเป็นไปได้นะครับควรเดินทางกับคู่ครองคนรักคนที่คบหาศึกษาดูใจถือได้ว่าเป็นการใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันได้ใช้เวลาร่วมกันในการดูแลซึ่งกันและกันแต่ถ้าเป็นการเดินทางที่มีเหตุมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางคนเดียวไม่ได้ไปกับคู่ครองคนรักของตนก็จะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสได้รับความสนใจจากผู้อื่นจากคนอื่นๆจะมีคนมาชอบมีคนมาสนใจมีคนอยากรู้จักอยากพูดอยากคุยอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งไม่มีความหนักแน่นพอก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้อาจเกิดความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเกิดรักซ้อนซึ่งปลายทางผลลัพธ์ย่อมไม่ใช่สิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสมสิ่งที่ควรทำอย่างแน่นอนนะครับบริหารเสน่ห์อาจจะไม่ผิดอาจจะก้ำกึ่งแต่ถ้าคบซ้อนรักซ้อนยังไงก็ผิดยังไงก็ไม่ควรทำไม่เหมาะสมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักเป็นสามีเป็นภรรยาหรืออยู่กินกันอย่างสามีภรรยาในปีนี้แนะนำว่าควรหาโอกาสหาเวลาหาช่องทางในการเดินทางร่วมกันไปพักผ่อนท่องเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้นลึกซึ้งขึ้นได้ใช้เวลาในการดูแลซึ่งกันและกันให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นที่สำคัญนะครับถ้าเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลามีเวลานานเป็นการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็จะยิ่งดียิ่งส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมากขึ้นซึ่งถือได้ว่าในปีนี้เป็นปีที่มีความอบอุ่นมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีจะมีโอกาสสำเร็จสมหวังตามที่คาดหวังตามที่ต้องการนะครับ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิต สิ่งที่ดีที่สุด หนทางที่ดีที่สุด ก็คือการถือศีล การสวดมนต์ ภาวนา การนั่งสมาธิ เจริญสติ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตร หรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และคนราศีกรกฎ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติ คำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้อง องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียว สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนราศีเมษ และคนราศีพิจิก ซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติ ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวา หลับพระเนตร หรือหลับตา พระเศียร หรือศีรษะ หนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกันย์ ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนราศีพฤษภ และคนราศีตุล ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางลำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรก องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาวางทับบนมือซ้าย เช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิ แต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลม ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน และคนราศีกุม ซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไล องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหิน เท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้าย พระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวา โดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้ และมีลิงถือรวงผึ้งถวาย นอกจากนี้นะครับ เคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงาน ให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัคร เป็นจิตอาสา ไปออกแรง ล้างห้องน้ำ ขัดส้วมวัด กวาดลานวัด ไปร่วมงาน ไปร่วมทำ ไปร่วมกิจกรรม ไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้า เป็นต้น ให้ทำงานใช้แรง เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเอง สำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน ให้ไปบริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือเครื่องใช้ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน บริจาคเงิน ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ตามโรงพยาบาล บริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน เป็นต้น เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกัน ก็คือการบริจาคเงิน การให้ทรัพย์สิน เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อการกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาส ได้รับเงิน ได้ใช้เงิน เพื่อตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรัก ให้บริจาคเงิน ให้แก่เด็กกำพร้า รับเลี้ยงดู ดูแล ส่งเสียค่าใช้จ่าย ให้แก่เด็กกำพร้า ทำสังฆทาน โดยถวายของเป็นคู่ ช่วงเข้าพรรษา ก็ไปถวายหลอดไฟคู่ เทียนพรรษาคู่ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไถ่ชีวิตสัตว์ แบบเป็นคู่ ปลาคู่นกคู่ วัวคู่ ควายคู่ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ให้ไปบริจาคเงิน ให้กับเด็กพิการ ผู้พิการ ผู้พิการซ้ำซ้อน ไปบริจาคเลือด ไปบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิต บริจาคเงิน บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ไปร่วมบริจาค ไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นต้น สุดท้ายนะครับ ขอให้เราทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน